ปีใหม่นี้ยังมีใบสั่งค้างจ่ายจะไปต่อภาษีรถยนต์ถามว่าขนส่งเขาจะต่อทะเบียนเสียภาษีให้จริงเหรอช่วงนี้เกิดปัญหาอะไรครับทนายโอ
ก็ช่วงนี้ก็อีกไม่กี่สัปดาห์ครับพี่อานนท์ก็จะถึงเข้าสู่เทศกาลปีใหม่
ครับ
ซึ่งเป็นเทศกาลหนึ่งที่มีการใช้รถใช้ถนนกันมาก
ครับ
ชาวบ้านก็สงสัยเข้ามามีการตั้งคำถามเข้ามาครับเกี่ยวกับการต่อภาษีรถยนต์
ครับ
ซึ่งมีกระแสข่าวว่าถ้าเกิดไม่จ่ายค่าปรับใบสั่งจราจรเนี่ย
ครับ
ทางขนส่งเขาจะไม่ออกใบวงกลมให้
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็บางกระแสก็ว่าเป็นข่าวบิดเบือน บางกระแสก็ว่าเป็นข่าวจริงตรงนี้
ครับ ครับ
ขอข้อมูลจากพี่อานนท์หน่อยครับว่าแท้จริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของการมีใบสั่งค้างจ่ายกับขนส่งนะครับก็เข้าใจอยู่ว่าทาง ขนส่งทางบกกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขามีการจูบปากกันทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยู ส่งข้อมูลใบสั่งนะฮะการเสียภาษีเข้าไปที่กรมการขนส่ง
ครับ
ทีนี้พอเวลาเราจะไปต่อป้ายภาษีป้ายวงกลม
ครับ
ก็ปรากฏว่ามันจะขึ้นใบสั่งของทางตำรวจขึ้นมาเลยบอกคุณต้องเคลียร์นะฮะในช่วงนั้น
ครับ
แต่ในช่วงปีหกสามก็เกิดมีคำพิพากษาของศาลปกครองกลางเป็นหมายเลขคดี หนึ่งแปดห้าห้าทับสองห้าหกสาม ในเรื่องของการสั่งเพิกถอนใบสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติปีหกสามรวมทั้งอัตราภาษีค่าปรับบัญชีอัตราค่าปรับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหตุเพราะว่าขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า ที่ไม่เปิดโอกาสให้ทางจำเลยได้มีการปฏิเสธข้อกล่าวหา แต่ในส่วนนี้อย่าลืมว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่ถอยนะฮะยังสั่งให้องค์กรหน่วยงานปฏิบัติตามระเบียบและขั้นสั่งคำสั่งเดิมจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ครับ
และตอนนี้มีการยื่นอุทธรณ์คำสั่งของศาลปกครองกลางตรงนี้ ถือว่าคำสั่งของศาลปกครองกลางนะครับยังไม่ถึงที่สุด
ครับ
ยังไม่มีผลบังคับซะทีเดียว
ครับ
ต้องรอคำสั่งของศาลปกครองสูงสุด ทีนี้ปัญหาในส่วนของการเกิดขึ้นหลายคนบอกงงต้องเสียได้เหรอพี่อานนท์ผมไปตรวจสอบว่าทำยังมีการค้างจ่ายนะฮะ
ครับ
ทนายอานนท์ก็มีการยกหูโทรศัพท์โทรหาพี่ชายซึ่งเป็นหัวหน้าขนส่ง
ครับ ครับ
ก็ท่านก็บอกว่าขอปิดชื่อไว้นะไม่อยากเปิดเผยแต่ท่านให้ข้อมูลไว้ชัดเจนมากว่าในตอนนี้นะครับในส่วนของข้อมูลใบสั่งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการส่งเข้าไปที่สำนักงานขนส่งตลอด นะฮะใครมีใบสั่งค้างจ่ายเขาจะส่งเข้าไปโดยเฉพาะใบสั่งความเร็วตอนนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะแต่ในส่วนของการว่ากรณีข้อมูลคุณขึ้นแล้วนะว่ามีใบสั่งค้างจ่ายการที่คุณจะไปต่อป้ายวงกลมหรือป้ายแสดงการเสียภาษีประจำปี
ครับ
ขนส่งต่อให้ครับเมื่อคุณไปยื่นเสียแต่นะฮะแต่ขนส่งต่อให้ก็คือใบเสร็จสามารถใช้ได้สามสิบวัน แต่คุณจะต้องมีการเคลียร์ใบสั่งค้างจ่ายในระบบตามกฎของพรบจราจรทางบกที่ขนส่งจึงจะออกป้ายแสดงการเสียภาษีประจำปีให้ได้
ครับ
นั่นคือถ้าจ่ายขนส่งรับไว้แล้วก็ออกใบเสร็จให้เมื่อคุณเคลียร์ค่าปรับถึงจะได้ป้ายวงกลม
ครับ
ถ้าคุณไม่ยอมจ่ายค่าปรับจราจรคุณจะได้แต่ใบเสร็จซึ่งใช้ได้เพียงสามสิบวันในการเที่ยวปีใหม่ในครั้งนี้ แล้วผมก็เลยถามบอกท่านหัวหน้าถ้ากรณีว่าเราจ่ายที่ขนส่งได้เลยไหมขนส่งบอกอำนวยความสะดวกถ้าจ่ายก็คือจ่ายตรงนั้นเลยขนส่งออกใบเสร็จให้ one stop service นะฮะได้ใบสั่ง
ครับ ครับแปลว่ามี แปลว่ามีข้อมูลอยู่ที่ขนส่งอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่อานนท์
ใช่ครับ ใช่ก็คือเมื่อข้อมูลขึ้นปั๊บคุณจ่าย one stop service ออกใบเสร็จเคลียร์ใบสั่งออกป้ายวงกลมให้ทันที
ครับ แต่ถ้ายังไม่มีเงิน
ครับก็
ยังไม่มีเงินจ่ายทำยังไงครับ
เราก็เคลียร์เฉพาะเอาตรงนี้เอาใบเสร็จไปใช้สามสิบวันเที่ยวปีใหม่ก่อนมีเงินที่เหลือค่อยมาจ่าย
ครับ ครับ
ต้องจ่ายภายในสามสิบวันนะฮะจึงจะออกป้ายแสดงการเสียภาษีประจำปีได้
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยถามต่อพี่ตอนนี้ถามจริงๆนะ คนโดนเยอะไหม หัวหน้าบอกเยอะ <laughs> ให้บอกพูดตรงเลยนะเยอะนะฮะตรงนี้คนที่โดนโดยเฉพาะใบสั่งความเร็วตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการส่งข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องใบสั่งความเร็วซึ่งออกโดยระบบคอมพิวเตอร์ตรงนี้ก็จะมีการลิงก์ข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆนะฮะในส่วนของใบสั่งก็หัวหน้าก็แจ้งอยู่ว่ามันมีอายุความหนึ่งปี
ครับ
นับตั้งแต่เกิดการกระทำความผิด
ครับ
ถ้ากรณีเกินหนึ่งปีใบสั่งดังกล่าวจะถูกเคลียร์ออกจากระบบโดยอัตโนมัติโดยผลของกฎหมาย ซึ่งตรงนี้หลายคนบอกพี่อานนท์แล้วทำยังไงดีผมอยากจ่ายแต่ผมยังไม่มีเงินจะจ่ายช่วงไหนเราได้ประโยชน์มากที่สุดตรงนี้ทนายอานนท์แนะนำนิดนึงนะครับว่าในส่วนของคนที่ฝ่าฝืนบ่อย ก็ตรงนี้เราก็ดูช่วงที่ว่าใบเสร็จใบสั่งนะ ขาดอายุช่วงไหนบ้างโดยเราสามารถไปโหลดแอปพลิเคชัน e-ticket หรือเข้าไปตรวจสอบที่เว็บของ police dot go dot th e-ticket นะฮะว่าตอนนี้เรามีใบสั่งเหลือกี่ใบเพราะว่าถ้าครบปีมันก็ตัดออกตัดออกในส่วนของช่วงที่มีใบสั่งน้อยที่สุดคุณก็รีบไปต่อซะ
ครับ
พอต่อก็เคลียร์ใบสั่งส่วนที่เหลือมันก็ดึงไปอีกหนึ่งปีนะตรงนี้เราก็สามารถที่จะมีป้ายแสดงการเสียภาษีประจำปีใช้ไปก่อนแต่ยังไงซะปีใหม่ก็ต้องระมัดระวังนะฮะไม่ใช่ระวังแต่ตำรวจระวังอุบัติเหตุด้วย
ครับ ขับรถขับรานะพี่
เมาไม่ขับนะฮะเมาไม่กลับเหมือนทนายอานนท์นี้เมาไหนนอนนั่นอย่าขับรถกลับนะฮะอันตรายเยอะเห็นแก่เพื่อนร่วมทางด้วยยังไงก็ขอให้เที่ยวปีใหม่กันอย่างมีความสุขนะครับ